เครื่องจักรเก่านอกสวยสภาพเดิมๆ พร้อมลุยงานครับ สวัสดีครับ พบกับพี่สมาน PNP อีกแล้ว วันนี้พี่สมานจะพามาพบกับรถตักล้อยางเก่านอกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เครื่องแรงฟังก์ชันแน่น คันนี้เลยครับ Cat 938K สำหรับคันนี้จะเทียบเท่ากับรถตักโคมัตสุรุ่น WA 320 รุ่น 7 นะครับ เดี๋ยวทีมงานพาชมที่ตัวรถได้เลยนะครับ สำหรับสเปคของคันนี้นะครับ มีฟังก์ชันลดความสั่นสะเทือนขณะขับขี่ หรือ Ride Control มีห้องเก๋ง มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ปีผลิต 2015 ชั่วโมงทำงาน 8,900 ชั่วโมง น้ำหนักตัวรถ 14.8 ตัน วางเครื่องยนต์ Cat C 6.6 170.3 แรงม้า ซื้อเครื่องจักรกับบริษัท PNP เรานะครับ มั่นใจได้เลยว่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ 100%สามารถเช็คเอกสารการนำเข้ากับทางบริษัทเราได้เลยครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเข้าทดลองเครื่องจักรกับทางบริษัท PNP เรานะครับ บริษัท PNP ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดหลักกิโลเมตรที่ 31 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เขตอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ หรือท่านสามารถติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสชมเครื่องจักรสภาพดีๆกับทางบริษัทเราครับ สำหรับวันนี้พี่สมานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ